สวัสดีครับพบกับผม Happy Game อีกเช่นเคยนะครับ สวัสดีน้องๆหนูๆทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำ quest ครับ หาตังค์ครับ หาตังค์ออกรถครับ เป็นชุดก่อน ชุดนี้ไม่เท่เลย ไม่มีชุด ไอ้ <laughs> เป็นลูกตาไม่ให้เลยครับ ไม่ใช่ต้องเอาชุดนี้ ก็จะมาทำ quest นะครับ quest จะอยู่หน้า นี่ครับ job pay job แล้วก็อันรองสุดท้ายนะครับ ผมอ่านไม่ออกครับผมไม่เก่งอังกฤษ แล้วก็ quest นี้จะเป็น quest ที่ง่ายครับ ได้ตังค์ไวครับ ได้น้อยแต่ได้นะครับ สักครู่ จะช้าหน่อยนะครับ คอมไม่แรง
During my time at the top of the box office, I sunk as low as a man can sink.
ช้า ได้ hard ไป เลย
Drugs, multiple women, real sense of entitlement.
ไป กัน
So I know how to manipulate our economy. I was a real action hero, and using those skills, I can
Come on เอารถ อันนี้เป็น quest ไประเบิดรถนะครับ มาแล้ว เจ้าหนุ่มเสื้อขาวแหวกกลาง เฮ้ วันนี้ผมก็จะนั่งคันนี้อยู่นะ ผมเลยแต่งไว้มากเลยคันนี้ โอ้โห ชนไปเสาไฟหนึ่งดอก Come on โอ้ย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 รถดิฟรถดิฟ เสียหลักนิดหน่อยครับ โอ้ย โอ้ย ขับรถได้อุบาทมากเลยครับ โอ้โห ชนไปหนึ่งดอก โอ้โห รถเหินฟ้าเลยครับ ตีลังกา ไปแล้ว quest นี้เป็น quest ที่ไม่จับเวลานะครับ เราจะมาระเบิดรถกันนะครับ โอ้ย มาชนรถพี่เดน้อง เราจะเอาระเบิด ถ้าใครมีระเบิดน้อยเอารถมารวมกันนะ เอามารวมกัน สำหรับคนงบน้อยระเบิดไม่มีครับ มีลูกเดียว เอารวมกันแบบนี้ครับ เอามาจอดชิดๆกัน อันนี้ก็ได้แล้วมั้ง ก็จะเอาระเบิดเคลี้ยงนะครับ ระเบิดให้ไหม ระเบิดช้าจัง ผมเอาระเบิดเวลาเคลี้ยงอะเมื่อกี้ เอาระเบิดนี้ดีกว่า ไว เท่านี้ครับ เท่านี้ quest ก็เสร็จแล้วครับ ต้องไปส่ง quest เราต้องไปส่ง quest โอ๊ยโอ๊ย ไปส่ง quest กัน Mission complete
Perfect. Well, not perfect, but
มาส่งไอ้โล้นนะ
it will do for now.
ครับ
Perfection is a cruel mistress.
โล้นซาตาลิบันนะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วครับ มาดูกันว่าตังค์จะได้เท่าไหร่ครับ ได้ 9,000 นะครับ ทำง่ายๆ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย